ติดตามการเมืองกันบ้างครับกับเรื่องของการเปิดรับสมัครนะฮะสวกกต.เขาตั้งเป้าไว้ว่าโอ้โหต้องคึกคักมีคนสมัครเป็นแสนแต่เอาจริงไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ค่ะ อ้าว
คนสมัครน้อยฮะทำไมถึงเป็นแบบนั้นแล้วมีข่าวหนาหูว่าแหมฮั้วกันด้วยเพื่อให้ฝักฝ่ายตัวเองสามารถเข้าไปเป็นสวได้สุดท้ายเรื่องนี้กกต.จะทำอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
อุ๊ย ปิดรับสมัครไปเรียบร้อยแล้วกับการเสนอตัวของกลุ่มบุคคล 20 อาชีพในการเข้าไปคัดเลือกกันเองเพื่อเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือสวซึ่งกกต.ตั้งเป้าไว้ว่าจะมีคนมาสมัครจำนวนมากไม่ต่ำกว่าแสนคนแต่เอาเข้าจริงมีมาสมัครเพียงแค่ครึ่งเดียวผิดเป้าไปมาก การเปิดรับสมัครจำนวน 5 วันจะเห็นได้ว่าแต่ละวันมีคนมาสมัครทั่วประเทศรวมกันเพียงแค่หลักพันเท่านั้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เหมือนกับว่าภารกิจนี้ไม่ประสบความสำเร็จก็น่าจะมาจากการที่กกต.มีระเบียบยุ้มยิ้มมากเกินไปประกอบกับค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ค่าสมัคร 2,500 บาทที่ผู้ประสงค์เสนอตัวเข้ามาเป็นเพียงตัวเลขเบื้องต้นเท่านั้นเพราะจริงๆแล้วยังมีค่าใช้จ่ายที่มากกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นค่าถ่ายรูปค่าใบรับรองแพทย์ค่าเดินทางค่าถ่ายเอกสารและค่าจิปาถะรวมกันแล้วก็น่าจะใกล้เคียง 5,000 บาทที่ผู้สมัครต้องจ่ายไป การที่มีผู้สมัครน้อยนอกจากจะไม่เป็นผลดีต่อระบบการคัดเลือกแล้วยังจะทำให้เกิดการฮั้วกันง่ายขึ้นโดยเฉพาะการสมัคร 2 วันสุดท้ายที่ผิดสังเกตมากเนื่องจากมีผู้สมัครจำนวนมากและมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนแม้แต่กกต.เองก็สังเกตเห็น
ได้ฟังรายงานว่ามีการ มาสมัครมีเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็มีแต่ว่าการมาสมัครแบบนั้นก็ยังไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นความผิดนะครับต้องดูเราเห็นคนเราก็ต้องดูว่าก่อนจะวินิจฉัยว่าผิดถูกยังไงก็ต้องดูพฤติกรรมว่าได้กระทำอันเป็นการมีเป็นความผิดได้ด้วยหรือไม่ครับเรามีรายงานมากกว่านั้นเพียงแต่ว่า คนมาสมัครไม่ได้บอกว่าต้องฮั้วหรือไม่แต่ว่ามันทำให้เราต้องจับตาเป็นพิเศษในคนกลุ่มนี้นะครับก็ต้องดูว่าเขาได้ไปทำ อะไรที่มันเป็นการฮั้วกันแลกคะแนนกันมีพฤติกรรมอย่างไรซึ่งเราก็ต้องดูจากวันรับสมัครนะครับแค่เดินมาสมัครแล้วมาเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าต้องฮั้วครับแต่ว่าอยู่ในสายตา สำนักงานครับ
อย่างไรก็ตามจากการติดตามข้อมูลเชิงลึกพบว่ามีการขนคนมาสมัครในหลายอำเภอคนที่มาบางคนก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องอยู่กลุ่มอะไรโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานผู้สมัครบอกว่ามีคนติดต่อให้มาสมัครและนำหลักฐานการสมัครไปแจ้งกับบุคคลที่ชักชวนก็จะได้ค่าตอบแทน แม้ว่ากกต.จะยืนยันว่าการฮั้วจะทำกันได้ยากโดยเฉพาะรอบไขว้แต่การเลือกที่ให้ผู้สมัครเลือกกันเองในที่ปิดลับอาจเปิดโอกาสให้ผู้มีอิทธิพลใช้เส้นสายในการทุจริตได้หลายช่องทางทั้งการซื้อเสียงและข่มขู่ให้ถอนตัว แต่เมื่อวันนี้ทุกอย่างเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วการจะกลับลำไปเริ่มต้นใหม่คงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนักดังนั้นกกต.ที่เป็นเหมือนผู้คุมกฎจะต้องเอาจริงเอาจังกับการคัดเลือกครั้งนี้ต้องป้องกันการฮั้วให้ได้หากพบหรือจับได้ก็ต้องลงโทษให้หนักไม่เช่นนั้นหวยจะย้อนกลับมาออกที่กกต.ทั้งหมด ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน